สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูอิ๋วอีกแล้วนะคะ ซึ่งในสัปดาห์นี้เราจะมาเรียนรู้ในหน่วยอาชีพในฝันค่ะ ก่อนอื่นคุณครูจะอธิบายถึงคำว่าอาชีพนะคะ อาชีพหมายถึงการทำงาน ซึ่งก่อให้เกิดรายได้นะคะ อย่างเช่น คุณพ่อคุณแม่ใคร บางคนออกไปทำงานตอนเช้าบ้างคะออกไปทำงานแทบทุกคนเลย นั่นก็คือคุณพ่อคุณแม่ไปประกอบอาชีพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณครู พยาบาล คุณหมอ ตำรวจนะคะ หรืออาชีพพนักงาน ซึ่งแต่ละคนก็จะมีสถานที่ทำงานใช่ไหมคะ อย่างเช่น คุณพ่อคุณแม่ของหนูบางคนก็ทำงานที่ห้างสรรพสินค้า บางคนก็ทำงานที่ร้านอาหารใช่ไหมคะ คุณครูทำงานที่ไหนลูก คุณครูก็ทำงานที่โรงเรียน คุณหมอพยาบาลทำงานที่โรงพยาบาลคุณตำรวจทำงานที่สถานีตำรวจ บางครั้งก็ไปที่จุดเกิดเหตุใช่ไหมคะ นักดับเพลิงก็จะมีสถานีดับเพลิงให้เขาอยู่ที่ประจำนะคะ อันนี้คุณครูก็ขอยกตัวอย่างเพียงแค่นี้ คุณครูคิดว่านักเรียนต้องทราบเหมือนกันว่าอาชีพไหนมีสถานที่ทำงานที่ไหนนะคะสำหรับในคลิปนี้คุณครูก็ขอจบการให้ความรู้นักเรียนเพียงแค่นี้ก่อน อีกในคลิปหน้าในหน่วยอาชีพของเราจะเป็นเรื่องอะไรนั้น นักเรียนอย่าลืมติดตามคุณครูอิ๋วด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย